ช่างสรรหาทำจริงซื้ออะไรมาอีกก็ไม่รู้ แล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
กล่องอินเวอร์เตอร์
กล่องอินเวอร์เตอร์ไว้ทำอะไร
กล่องควบคุมความเร็วรถ
กล่องควบคุมความเร็วรถ วันนี้จะใส่เหรอ จะให้รถมันแรงเหรอหรือว่าอะไร
จะให้มันเร็วขึ้นอีกหน่อย
อ๋อ ให้รถมันแรงขึ้นอีกหน่อย ลุงขาซิ่ง <laughs> รื้ออีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน
เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วสีแดงนี่จะเร่งแล้วแรงเลยแล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นนะ
อ๋อ เปลี่ยนกล่องทำความเร็วเร็วขึ้นแรงขึ้น
เดี๋ยวลุง ก็กลายว่าจะต้องเปลี่ยนไว้ก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแบต60 โวลต์เลยจะได้ความเร็วถึง เขาบอกจะได้ความเร็วถึง45 50ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า กล่องนี้ได้ถึง48ถึง72 โวลต์เลย
ลุงบอกต้องถอดสายแบตออกก่อน เพราะว่าเวลาเชื่อมต่อสายตัวนั้นน่ะ มันจะได้ไม่ช็อต อันนี้เขาเรียกว่าจ้ำอะไรอ่ะ
ย้ำสายย้ำหางปลา
ที่ลุงกำลังทำอยู่เขาเรียกว่าย้ำหางปลา ย้ำหางปลา ลุงกำลังจะเอาหางปลาใส่บล็อกใหม่ ลุงบอกเอาเข้าตามสีเลย เกี่ยวตามสีไขตามสีเลย ใส่ตามสายน้ำเงินเขียวเหลือง
Okay.
โอ้ลุงเหงื่อหยดติ้งติ้งติ้ง ขมักเขม้นในการยำรถมาก ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ไฟบวกไฟลบ
จำสายไฟกับขั้วแบตเหรอ อ๋อ จำอีกทีกับแบต
สิ่งที่เกิดขึ้น
เชื่อมแบตเสร็จแล้ว มีการทดสอบ
หมุนสุดทางเนี่ย
หมุนอยู่ อันนี้คือที่ลุงทำเสร็จไปแล้วก็คือมันขับไปได้ถอยหลังได้
จะต้อง ถ อยหลังได้ทีนี้ speed 1 2 3ก็ต้องรื้อหน้านี่ wiring สาย wiring สาย
ไวริ่งสาย นี่ลุงไปซื้อสายไฟ ยาวเฟ้ยเลย ต่อจากข้างหลังมาข้างหน้านั่นไงสาย พันสายไม่ให้มันยุ่งเหยิงด้วย เพราะว่ามันมีหลายเส้นมาก มันมีสายอะไรบ้างอะลุง
สายไม้ ไฟเลี้ยวมันก็3เส้นแล้ว
ลุงใช้ สายแลนใหญ่เลยมั้งเนี่ย เพื่อมาไวริ่ง ร้อยมาเรื่อยๆนี่โผล่ โผล่มาตรงนี้เดี๋ยวเพื่อมาไวริ่งสายตรงนี้ใหม่ ลุงต่อสายเสร็จแล้วเยอะแยะเยอะแยะ พันเต็มไปหมด ตอนนี้ก็มาจ้ำสายด้านหน้าต่อ อ่ะไหนลองกดเกียร์หนึ่งดิ
นี่ไงเกียร์หนึ่งนี่
มาบิด
บิดสุดเลยได้เท่าไหร่ความเร็ว37 กิโล
อ่ะแล้วไหนเกียร์สอง
เนี่ยเกียร์สอง
กดเกียร์สองตรงนี้
แล้วบิด
อ่ะเร่งดิ โอ้จ้าบปะลุง
47
แล้วมีกี่เกียร์
3เกียร์
อ่ะแล้วไหนเกียร์สาม
นี่เกียร์สาม นี่เกียร์สาม
อ่ะหมุนดิได้เท่าไหร่ เสียง66ประมาณนั้น
ลองไป ต้องไปลองวิ่งเลย
โอ้ยที่ในหมู่บ้านมีแต่ลูกระนาดลุงเอ้ยหัวขมำ หมดแล้วยังลุงมีอะไรจะแต่งอีกไหม ตอนนี้ก็เริ่ม ประกอบกลับคืนแล้ว จะไปลองเทสเหรอ ลุงไปแล้ว เด็กน้อยจะเตรียมไป ลองเครื่องแล้ว ไปแล้ว ยังไงออกตัวก็แรงแล้วใช่ไหม ออกตัวก็แรงก็เฟี้ยวแล้ว ไปแล้ว มาแล้ว ลุงมาแล้ว <laughs> เป็นไง แรงไหม แรงไหม ฮะ โอ้เบรกตัวโก่งเลย แรงไม่แรงดูเอา แรงมากใช่ไหม ยอดเยี่ยม
โอ้ถ้า60 โวลต์ยิ่งเร็วกว่านี้เนี่ย ถ้า60 โวลต์กลัวหนูจะขี่ไม่ได้นะเนี่ย แค่นี้ก็แรงหนูแต่เบอร์หนึ่งหนูเข้าเกียร์หนึ่งแล้วค่อยขี่ไปได้เกียร์สองเกียร์สามแรงคนไม่เคยจะขี่ไม่ได้จะตาย